เอาละครับ สวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงกับช่องทนไก่ไก่ทุกท่านนะครับครับผมพี่น้องมามื้อนี้อยู่กับบ่าวหยองเช่นเคยพี่น้องครับช่องบ่าวหยองสล็อตครับพี่น้องครับมามื้อนี้พี่น้อง กำเงินกำทุนมา 1,000 บาทพี่น้อง สิมาขอโชคลาภจากไอ้งัวเฮาเนาะ นะพี่น้องแต่ก่อนสิ่งอื่นใดพี่น้องไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหยองเด้อพี่น้องสิเป็นพระคุณอย่างสูงครับมาพี่น้องเว้าหลายแล้วเฮา เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับไอ้งัวเฮามื้อนี้ทุน 1,000 บาทพี่น้องเห็นได้กลมๆนี่เลย 10000เอาเกินมานะบ่เป็นหยังพี่น้อง มาพี่น้องขออนุญาต เริ่มจาก เบ็ด10 บาทพี่น้องขออนุญาตลองจัก10ใหม่ก่อนเนาะสิเป็นจังได กดเทอร์โบไปพี่น้อง มาบ่ อุ้ยหมุนดน ไวมาอุ้ย พี่น้องเปิดมาดี200 บาทพี่น้องอ่ะ ไปต่อพี่น้องเฮา ปึ๊บแตกนอกไป200เนาะว่างั้น สิโดดบ่เราสิโดดบ่มื้อนี้ อ่ะจัดไปอีกพี่น้อง10ใหม่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันเฮาพี่น้อง มาแล้วอีสมมาแล้วบัดนี้เอ้า ซับๆไปเรื่อยๆโดดบ่โดดบ่บ่โดดบ่โดด ตัวก็อยู่ตัวก่อนตัวก่อน เนาะ มา โดดยากแต่ละมื้อนี้ เอ้าไปอีก10พี่น้องไปอีก10อีก10ใหม่ ชึบอุ้ยมาพี่น้อง50 บาทว่างั้น ค่อยๆปั้นค่อยๆปั้นพี่น้อง ทุนเฮาบ่ได้หลายปานนั้นเนาะค่อยๆไป <coughs> ลงมา ปึ๊บโอ้บ่แตกให้จักอันเลยพี่น้อง ไอ้งัวบ่ให้จับบ่ให้ต้องเลย จัดอีกพี่น้องจักหน่อยจัก10ใหม่เอ้า30ใหม่แล้วดิ ค่อยๆระเมียดไปเนาะ โอ้ได้ที่ละ6 บาท6 บาทอยู่พี่น้องกับประทัดฟ้าเนาะ อ่ะ อีสม5 บาท จัดไปอีก10ใหม่ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ ได้มาอีก100 บาทพี่น้องซ้ำหมุนฟรีเฮารอบนี้เอ้า สมมาแล้ว อั่งเปาออกดีๆ ถ้วยทองอั่งเปาว่างั้น อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตร้องเนี่ยเนาะ ขยับไปเบ็ด20จัก10ใหม่กันนะสิโดดบ่ โอ้ยว่ายมา3ตัวสวยงามพี่น้องขยับเบ็ดขึ้นมาได้มา240 บาท อ่ะถือว่าหมุนฟรีเฮาหมุนฟรีรอบนี้ ปั่นขึ้นบ่เนาะมื้อนี้คือเป็นสีหยากๆบ่แม่นสิได้กินก้อยงัวกันแล้วบ่เฮา ฮึ 1,000 บาทเฮาทุนเฮามื้อนี้โอ้ปั่นดนปานนี้ให้อีสมซื่อๆพี่น้องโอ้ยเสียเวลารอคักไอ้งัว อ้าวมาแล้ว สิเข้าบ่ อ้าวว่ายมาอีกโต อ่ะเดี๋ยวอีกจัก10ไม้พี่น้อง เป็นอย่างละ30ไม้เนาะค่อยๆกดโอ้ยแตกนอกวันนี้400 บาทพี่น้องแตกนอกมา400 บาท โอ้ยถ้วยทองเนาะถ้วยทอง ขนาดเรียงบ่หลายเนาะรอบนี้ พึบ โดดบ่เบ็ดเศร้าโดดบ่โดดอีก เอาได้ถุงทองมาซอยอุ้ยดอกนี่จับอีก100โดดบ่ต้องโดดแล้วล่ะเอามาละบาดนี้เบ็ดเศร้าพี่น้องโอ้ยเพิ่มเบ็ดบ่ทันวังหัน ขอไว้อุ้ยไปกันต่อไปกันต่อขอใหญ่ๆ ของใหญ่ๆบ่เอาอีสมได้บ่บ่เอาอีสมได้บ่ โอ้เป็นอีสมพี่น้อง90 บาทเท่านั้น เอาบ่เป็นหยังไปกันต่อไปกันต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง มาโดดจังหวะจังสี่เนาะพี่น้องเอ้าเดี๋ยวขออนุญาตไล่ไมค์ก่อนไล่ไมค์ จัดเบ็ด1 บาทไป50ไม้พี่น้องต้องค่อยๆไล่หันเราโดดเรามาจังสี่เรา อ่ะ โดดเบ็ดบาทอ้าวบาทนี้เอา โดดเบ็ด1 บาทพี่น้อง มาโดดเบ็ดหน่อยเถอะล่ะ เอาไปต่อ สิออกถุงทองบ่สิออกถุงทองบ่ บ่ออกถุงทองพี่น้อง สิลงอีหยัง ลงถ้วยทองบ่ ถ้วยทองกะบ่ลงอ้าว ไปต่อเบ็ดบาทนี่แหมอย่าว่าอีสมอีก น้องสมบ่ บ่แม่นน้องสมอ้าวหมุนต่อโอ้หลายรอบแล้วบัดนี้ เอากองทองพี่น้อง วายลงบ่ โอ้ย45 บาทพี่น้อง เป็นเศร้าสิ450น้องกันอ่ะมาค่อยๆไล่กันพี่น้อง ค่อยๆไล่กันบ่ฝ่าบ่ฟังพี่น้องเรา ไปกันต่อ ร่างนาร่างนา <coughs> มาบ่ เดี๋ยวจัก30เทื่อเดี๋ยวเรา ขยับเบ็ดดีกว่าพี่น้องเรา เนาะมาบัดนี้ประทัด มาพี่น้องขยับเบ็ดขยับเบ็ดจักน้อยหนึ่งจักน้อยหนึ่ง เบ็ด10 บาทคือเก่าพี่น้องจัดไป30ไม้ ไหลๆไปก่อน บัดนี้ ไอ้งัวคือใจร้ายเลยมื้อนี้ <coughs> ไอ้งัวนิ่งไปเลยพี่น้อง สิบ่แตกนอกได้บ่ อุ้ยมาอยู่พี่น้องมาอยู่200 บาท เอ้าแตกนอกดีอยู่นะแตกนอกดีอยู่นะถ้วยทองเนาะดอกนี้เนาะ เรียงจังสี่เนาะถ้วยทองนี่เนาะ แม่บ่ออกแต่อีสมอีสมสองแถวมาพี่น้อง เอ้าไปกัน หมุนยาวๆบัดนี้อ้าวอีสมอีกแล้ว มาบ่ มาบ่ ได้เก็บไว้ซื่อๆพี่น้อง โอ้ประทัดหน่อยมาอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเพิ่ม bet เป็น bet 20อีกจักรอบ จัดไป30ใหม่ยาวๆพี่น้อง ไหลรวงบ่ไหลรวงบ่อุ้ย ออกหน้าสวยๆมาแต่มันบ่ออกพี่น้องโอ้ย เนาะ พึบ บ่ติดเลยพี่น้องบ่ติดเลยอ้าวเก็บไว้มา ไปกันไปกัน โอ้ ประทัดอีกแล้วพี่น้อง โดดบ่ บ่โดดบ่โดดพี่น้องทำท่าทำท่าทำทาง เอาไป สิบวกมาดีบ่หยองเอ้ยมื้อนี้ อุ้ยได้มาดอกนี่พี่น้อง600 บาทพี่น้องเอา ถ้วยทองถ้วยทอง600 บาท เก็บไว้มากับอังเปาพี่น้อง เบาๆเบาๆโอ้ยติดกองทองมาพี่น้องกองทองอีก100 บาทโดดบ่ โดดแล้วพี่น้องเอาละโดดเบ็ดเศร้าพี่น้องจังสี่ ขอออกตัวแพงๆคูณ10เต็มๆอ้าวไปกันต่อขอกองทองบ่สั่นกระถ้วยทอง <coughs> โอ้ยถุงทองแม่งเลยพี่น้องหรือออกสิออกถุงทองอีหลีบ่ออกไปกันต่อครับ พึบกองทองบ่ ออกเต็มๆคูณ เลยไปแล้วพี่น้องเอ้าไปอีก ปึ๊บอังเปาอังเปาคูณ10บ่ อังเปาคูณ10สิได้บ่บ่ได้อีกโอ้ยพี่น้อง5โต4โตแล้วตอนนี้เอ้าประทัดอย่าบอกว่าออกประทัดนะ บ่เอาประทัดนะโอ้ได้ประทัดพี่น้อง54 บาท ใจร้ายอีกแล้วไอ้งัว อ่ะขยับเบ็ดลง อีก30เทื่อพี่น้องค่อยๆปั้น ตอนนี้กำไรเฮา400นึงเนาะ ขอกว่านี้ขอกว่านี้ โดดบ่ โดดอีกแล้วพี่น้องโดดเบ็ด10อ้าว อย่าว่าออกประทัดบ่ขอประทัดสวยงามพี่น้องไปกันต่อ <coughs> มาบ่ ขอให้บ่แม่นอีสม อีสมบ่สมหวังพี่น้องเอาไปต่อ มาได้แล้วมาได้แล้วโอ้ฝันมาหนาจังซี่พี่น้อง น่ากลัว โอ้ติดหน่อยๆพี่น้องติดไปน่วมน้อยๆเลย ร่างไป30ใหม่บัดนี้ ได้มาอีก150 บาทพี่น้อง ได้มาอีก20โอ้ยค่อยๆค่อยๆใจร่มๆโดดอีกแล้วอุ้ยโดดดีพี่น้อง โอ้ยโดดดีครับขอเต็มๆเนี่ยขอคูณ10เต็มๆเนี่ย ไปกันต่อ เบรกฟังซ้ายดีๆโอ้ยผ่อนมาจังซี่พี่น้อง อ้าวสวยขอเรียงเต็มๆแถว สม สมเต็มๆแถวบ่ โอ้สมหน่อยๆพี่น้อง25 บาท อ่ะโดดดีแต่บ่ให้เนาะพี่น้อง บ่โดดแล้วน่าสิบ่โดดแล้วพี่น้องน่าสิบ่โดดง่ายแล้ว ติดปลายน่วมน้อยๆหน่อยๆ โดดดีโดดประจายโอ้ยเนาะ บ่โดดบ่โดด ร่างหนาบ่ติดเลยพี่น้องบัดนี้เอ้า ได้แต่เก็บไว้มาเรื่อยๆพี่น้องประทัดหน่อยๆอ่ะ อีกจัก30ไม้กันนะสำหรับเบ็ด10 บาท300 บาทเนาะรอบนี้เฮา โดดบ่บ่โดด ไม่มีแต่คำว่าโดดบ่ <laughs> มาโอ้ยอั่งเปาออก มาอีกแน่พี่น้องบ่มาอีกเลยอ่ะ เงียบกริบเลยพี่น้องบัดนี้เอ้าหมุนหมุนยาวๆเลยเอา <coughs> บ่แตกนอกให้เลยบ่แตกนอกให้เลย ปึ๊บ เอาได้มา10 บาทครับสปินเกือบ10เทื่อว่าหั่น ได้อีสมมาพี่น้อง โตแพงบ่ออกให้เฮาเลยมื้อนี้ เวลาประมาณนี้เนาะเวลาประมาณนี้โอ้ยได้อั่งเปามาโอ้อั่งเปาประทัด อ่ะเดี๋ยวจัดเบ็ด20พี่น้องเบ็ด20กันเฮาไปกันต่อเบ็ด20จัก3จัก10ไม้ก่อน บ่เรียงให้บ่เรียงให้เลย บ่เรียงให้เลยบัดนี้ อู้ยเบรกใหญ่อยู่พี่น้อง เท่าใดเนี่ย400 บาทอ้าว กลับมาอีกแล้วกลับมาซ้ำเก่าเฮา กลับมาคือเก่าบัดนี้ พึบ พึบ อ้าวพี่น้องไป จัดยาวๆดีกว่าเฮา30ไม้ไปเลยครับเบ็ด20สิมาบ่ ได้ประทัดมาหน่อยๆพี่น้องโอ้ประทัดออกดูมาก พืด โอ้บ่หยุดบ่หยุด บ่ให้เลยพี่น้อง เอ้าได้อั่งเปามาอยู่ สมต่อ สมอีกแล้ว ได้เทื่อละ10เทื่อละ20อยู่พี่น้อง ท่านได้ออกใหญ่ๆเลย โดดบ่ โดดแล้วพี่น้อง <coughs> โดดที่เบ็ด20บัดนี้ ขอถ้วยทองจักรอบกันนะ ขอถ้วยทองถุงทองหรือบ่ซั้นก็กล่องทองขอจักรอบใหญ่ๆก็ได้คูณ10เนี่ย อ่ะไปต่อ ฮึบโอ้อย่าว่าออกประทัดอีกแล้วอีประทัดอีกแล้วบ่ อ้าวยังบ่แม่นเอ้า ตัวแพงๆมาเนี่ยกล่องทองนี่ล่ะกล่องทองขอเต็มแถว ยังบ่ได้อีกเอ้า <laughs> พี่น้องไอ้งัวเฮา ไปหน้าไปเรื่อยๆโอ้อีสมอีกแล้วพี่น้อง อ้าย50 บาทพี่น้อง สิท้อแท้บ่มื้อนี้เฮา <coughs> ไปพี่น้องจัดไปอีกเลย30ไม้ ครับเบ็ดซาวนี่ โดดบ่ให้นี่โดดบ่ให้ โดดบ่ให้เลยไอ้งัว บ่โดดแล้วบ่โดดแล้วอ๋อได้สมมา50 บาทพี่น้อง ค่อยๆ ปั่นไป โดดอีกแล้วบัดนี้ ขอโดดคูณ10ได้บ่ไอ้งัว โตหยังก็ได้แต่ขอให้คูณ10ได้บ่ บ่ได้ประทัดเอ้า ไหลล่วงอีกแล้ว มันสิออกให้จักเทื่อบ่ไอ้ถ้วยทองนี่พี่น้องสวย อู้ย พี่น้องเบรกนี่500บ่บ่แม่นพร้อม อุ้ยเมกะพี่น้อง 1,000บ่ แม่นบ่ อุ้ยบ่แม่นซุปเปอร์เมกะ บ่คูณ10เนาะว่าหั้น เท่าใดเนาะบัดนี้ 1,800 บาทอ้าวพี่น้อง โอ้ยประสบความสำเร็จแล้วเฮามื้อนี้ ดอกนี้เฮาพี่น้อง 1,800 บาท เป็นบวก 2,600 พี่น้องเอ้า2679อุ้ยสวยงามคักพี่น้อง นี่1 2 3 4 5โอ้ย นะ เดี๋ยวยองว่ายองสิเอาประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับไอ้งัวมื้อนี้เนาะ โอ้ความพยายามของเฮาเนาะ ถือว่าสำเร็จผลอยู่เนาะพี่น้อง นะ กะเอาทุนเข้ามาเนาะพี่น้องมื้อนี้ เอาทุนเข้ามา 1,000 บาท บวกมาเป็น 2,600 โอ้ยบ่ธรรมดาเด้กำไร 1,600 เนาะครับเวลาประมาณ10 13 10แบบมัน10 15นาทีเนาะนี่10ถึง15นาทีเนาะเฮาเนาะ นะใช้ความอดทนอยู่เนาะพี่งัว เนาะถึงสิบ่คูณ10ถึงสิบ่เต็มแถวเนาะพี่น้องก็ยังมาอยู่ 1,800 เฮ้ยยังบวกอยู่ 1,600 พี่น้องนะ ก็สุดท้ายนี่ไผมักคลิปนี้เด้อพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวหยองเด้อพี่น้องสำหรับ มื้อนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อหลัง ทุก6 โมงแลงแน่นอนกับ Channel บ่าวหยองสล็อตพี่น้อง นะลงคลิปที่ช่องบ่าวหยองสล็อตแน่นอน6 โมงแลงสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน บ๊ายบาย